ผมจะมาทดลองวงจรหนี่ยวนำความร้อนนะครับ อันนี้คือตัวเล็กนะครับผม ขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นักนะครับผม เขาใช้ไฟ5ถึง12 โวลต์นะครับ ประมาณ 20 แอมป์ได้นะครับ กระแสต้อง 20 แอมป์ขึ้นไปเนาะผมจะใช้กับ switching 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ 12ถึง16 นะ ปรับได้ครับผม ผมใช้แค่ 12 นะ ลองดูนะครับว่ามันได้ผลแค่ไหนนะ เราต่อสายตามที่วงจรบอกไว้นะครับ ฝั่งบวกก็จะเป็นสีแดงนะ แล้วก็ฝั่งไฟลบนะ สีน้ำเงินนะครับผม ต่อเข้าไปนะครับ ต่อแล้วก็ทำการทดสอบเลยนะครับขั้นแรกใช้ไขควงนะครับผม ไขควงนี่ค่อนข้างจะร้อนช้านะครับ เอาเนี่ยไม้หนีบไม้แขวนเสื้อนะ ร้อนเร็วมากเลยนะครับ ไฟลุกเลยครับผมเนี่ยจี้เข้าไปนี่ไฟลุกเลย ร้อนเร็วมากเลยนะ ไฟลุกเลยครับผมโอ้ถ้าเหล็กบางๆนี่จะมาเรียกว่าตอบสนองได้เร็วกว่านะครับ ถ้าเหล็กหนาๆก็จะตอบสนองช้านะครับ ตามขนาดของวงจรนะ ถ้าอยากให้มันมีความแรงมากกว่านี้ก็ต้องไปเอาวงจรที่มันตัวใหญ่กว่านี้นะ ซื้อวงจรที่ขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ มีหลายขนาดให้เลือกครับผลทดลองก็เป็นว่าได้ผลพอสมควรครับ